ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากระแสข่าวนะครับ The Icon นะครับก็กำลังมาแรงนะครับ ก็จะมีคนสงสัยกันนะครับว่า Direct Sale นะครับ โกงทุกบริษัทไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงระบบของ Direct Sale นะครับ ติดตามได้ชมได้ในคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงระบบการตลาดนะครับ การตลาดนะครับในแบบทั่วไปนะครับหนึ่งจากผู้บริโภคนะครับ จากผู้บริโภคอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตที่อยู่ด้านบนนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ สมมติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ แต่อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในแบบทั่วไปนะครับ แบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งนะครับ จัดจำหน่ายนะครับ ค้าส่ง ค้าปลีกนะครับ จัดจำหน่ายออกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค้าส่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือในแบบทั่วไปนะครับ แน่นอนครับ การที่จะเป็นจัดจำหน่ายค้าส่งค้าปลีกนี้นะครับ ต้องเป็นนายทุนระดับใหญ่มหาศาลนะครับ ต้องจ่ายในเรื่องอะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าคนค่าโฆษณานะครับ ค่าฟิกคอร์สนะครับ ค่าขนส่งสินค้า ค่าจัดเก็บสินค้า ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ครอบครองนะครับ ส่วนแบ่งทางการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ลองนึกภาพนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ปีปีหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ ก็แน่นอนนะครับ หลัก เกิน สามล้านล้านบาทแน่นอนนะครับ คุณลองคิดภาพนะครับ ถ้าเกิดคุณลองกระโดดเข้ามาในตลาดแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเม็ดเงินมหาศาล แต่ทำแต่ทำไมครับ คนทั่วไปไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ ไม่มีเงินทุนนะครับ แต่วันนี้นะครับ ขอยกตัวอย่างธุรกิจ แอมเวย์ นะครับ ก็เป็น Direct Sale เบอร์หนึ่งของไทยแล้วก็ของโลกนะครับ แผนการตลาด ส่วนแบ่งทางการตลาดของบริษัท แอมเวย์ เป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกที่โรงงานผลิตสินค้าเหมือนกันที่เอดาและมิชิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ โรงงานเนี่ยเอาไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คราวนี้นะครับ มีแนวคิดในเรื่องของเมตตาทุนนิยมนะครับ ก็คือการเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ แน่นอนครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ในแบบทั่วไปนะครับ ให้ยังเจ้าสัว ให้จากพ่อค้าคนกลาง บริษัทใหญ่ๆต่างๆครับ แต่ตรงนี้นะครับ บริษัท แอมเวย์ บอกว่าให้คนในประเทศนั้นๆนะครับ ร้อยดินแดนทั่วโลกตรงนั้นนะครับ ได้มาทำได้มาเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ เงื่อนไขคืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สัญชาติอะไรก็ได้ไม่มีวุฒิทางการศึกษา ไม่ดู เพศสีผิวนะครับ ขอแค่คุณมีค่าลิขสิทธิ์ เก้าร้อย บาท คุณก็สามารถทำธุรกิจตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสะสมเครือข่ายผู้ใช้สินค้าไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนเราจะมีรายได้เทียบเท่ากับการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะครับ ขอแค่คุณเริ่มต้นง่ายๆเลยครับ แค่ ใช้สินค้าใช้ชอบบอกต่อเกิดธุรกิจนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ แล้วก็แผนการตลาดตรงนี้นะครับ ได้ จดนะครับว่าเป็นแผนการตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่มีการโกงประชาชนแน่นอนนะครับ แล้วก็ธุรกิจแอมเวย์อยู่ในประเทศไทยประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าธุรกิจแอมเวย์นะครับจะยังคง อยู่คู่กับประชาชน แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจนี้ให้กับใครหลาย ๆ คนได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ก็อยากฝาก Direct Sale คืออะไรสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ